โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปการเตรียมตัวก่อนสอบนะคะ เป็นทิปคลิปทบทวนความรู้นะคะ ในเรื่องของสนามไฟฟ้า แล้วก็ศักย์ไฟฟ้านะคะ โดยที่สนามไฟฟ้านี่หมายถึงแรงที่สนามไฟฟ้านั้นกระทำต่อประจุทดสอบนะคะ สมการเราคือ E เท่ากับ F ส่วน Q แล้วก็เราก็จะมีสมการ E เท่ากับ เค คิว ส่วนด้วย R กำลังสอง Q นี่ก็คือประจุต้นเหตุของสนามนะคะ แล้วก็ R คือระยะห่างของประจุต้นเหตุสนามกับจุดที่เราสนใจว่าจุดนั้นมีค่าสนามไฟฟ้าเป็นเท่าไหร่ โดยวิธีการใช้สมการนี้นะคะก็คือว่า หนึ่งละไม่ต้องใส่เครื่องหมายประจุนะคะ ไม่ต้องใส่เครื่องหมายประจุของตัว Q แล้วก็ สอง นักเรียนจะต้องใส่เวกเตอร์แสดงทิศของสนามไฟฟ้าที่จุดที่เราสนใจนะคะโดยที่ถ้าเป็นสนามไฟฟ้าของประจุบวกนะคะ สนามไฟฟ้าของประจุบวก ทิศของสนามไฟฟ้าจะมีทิศชี้ออกนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นสนามไฟฟ้าของประจุลบนะคะ สนามไฟฟ้าจะมีทิศชี้เข้านะคะ จะมีทิศชี้เข้า อย่างเช่น อย่างเช่นนะคะครูมีประจุ Q นะคะ ประจุ คิว หนึ่ง เป็นชนิดประจุบวก ถามว่าสนามไฟฟ้าที่จุด A นั้นมีทิศไปทางไหนนะคะะนักเรียนก็พิจารณาว่าประจุบวก Q ใหญ่ของเราเนี่ยเป็นประจุบวก เพราะฉะนั้นสนามไฟฟ้าก็จะต้องมีทิศชี้ออกนะคะ ทิศชี้ออกจากประจุบวกไปยังจุด A ของเรา เพราะฉะนั้นสนามไฟฟ้าที่จุด A ก็คือมีทิศชี้ไปทางขวา ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าครูมีประจุบวก Q เสร็จแล้วจุด B ของครูอยู่ฝั่งด้านนี้ ถามว่าสนามไฟฟ้าที่จุด B มีทิศชี้ไปทางไหน ก็เช่นเดิมนะคะ ประจุต้นเหตุของสนามของเราเป็นประจุบวก สนามไฟฟ้าก็มีทิศชี้ออก เพราะฉะนั้นสนามไฟฟ้าที่จุด B ก็มีทิศชี้ไปทางซ้ายนะคะ อันนี้คือประจุหนึ่งอัน แต่ที่ถ้าเกิดว่าครูมีประจุอันนึงเป็นบวก Q อีกอันนึงเป็นประจุลบ Q จากนั้นครูมีจุด C อยู่ตรงกลางนะคะ ครูมีครูมีจุด C อยู่ตรงกลาง ถามว่าสนามไฟฟ้าเนื่องจากประจุทั้งสองอันนี้นะคะะครูให้ตัวนี้ชื่อว่าประจุ A แล้วก็ตัวนี้ชื่อว่าประจุ B สนามไฟฟ้าเนื่องจากประจุ A ที่กระทำต่อจุด C มีทิศชี้ไปทางไหนนะคะ อ่ะอันนี้เป็นประจุบวกก็ต้องมีทิศชี้ออกจากประจุบวก แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นประจุ B ก็คือมีทิศชี้เข้านะคะ ชี้เข้าประจุลบ อ่ะ อันนี้เป็น อี เอ อันนี้เป็น อี บี นะคะ นี่คือสนามไฟฟ้าเนื่องจากประจุ A แล้วก็ประจุ B ที่กระทำต่อจุด C นะคะ เพราะฉะนั้นสนามไฟฟ้าลัพธ์ที่จุด C ก็จะเท่ากับ อี เอ บวกกับ อี บี นะคะ โดยที่ทิศสนามไฟฟ้านั้นไปทางขวานะคะ แต่ถ้าหากว่านักเรียนใส่เวกเตอร์เรียบร้อยแล้ว ทิศของสนามไฟฟ้าสองอันนี้สวนทางกันในแนวเส้นตรงนี้นะคะ นักเรียนต้องเอาสนามไฟฟ้านั้นไปลบกันนะคะ อันนี้ทีนี้เรามาเข้าสู่ในส่วนของภาคการคำนวณนะคะอ่ะข้อที่หนึ่ง หยดน้ำมันมวลแปดคูณสิบกำลังลบสิบสามกิโลกรัม ถูกทำให้เคลื่อนที่ลงในแนวดิ่ง ด้วยความเร็วคงตัวในบริเวณที่มีสนามไฟฟ้าขนาดแปดคูณสิบกำลังหกนิวตันต่อคูลอมบ์ จงหาประจุไฟฟ้าบนหยดน้ำมันมีค่าเท่าไหร่นะคะ ลำดับแรกนักเรียนต้องวาดภาพก่อนนะคะว่าอันนี้คือหยดน้ำมันนะคะ หยดน้ำมันตัวนี้กำลังเคลื่อนที่ลงในแนวดิ่งนะคะ นักเรียนต้องระบุลงไปก่อนว่าแรงที่กระทำต่อหยดน้ำมันนี้มีแรงเนื่องจากแรงโน้มถ่วงโลกก็คือ เอ็ม จี นะคะ และก็ต้องมีอีกแรงหนึ่ง เพราะว่าอยู่ในสนามไฟฟ้าก็ต้องมีแรงเนื่องจากสนามไฟฟ้านะคะ ทีนี้ถามว่าแรงเนื่องจากสนามไฟฟ้าจะมีทิศชี้ขึ้นหรือชี้ลงอ่ะในโจทย์ข้อนี้เขาบอกว่าหยดน้ำมันของเราเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัว เพราะฉะนั้นแรงเนื่องจากสนามไฟฟ้าก็จะต้องมีทิศต้านกับแรงของ เอ็ม จี จึงจะทำให้วัตถุของเราเคลื่อนที่ลงด้วยความเร็วคงตัว แต่ถ้าหากว่าแรงเนื่องจากสนามไฟฟ้าของเรามีทิศชี้ลงนะคะ ถ้ามีทิศชี้ลง ก็แสดงว่าวัตถุของเราเนี่ยมันจะต้องเคลื่อนที่ลงด้วยความเร่งนะคะ แทนที่จะลงด้วยความความเร็วคงตัวนะคะะตอนนี้เรามีแรงสองแรงซึ่งอยู่ในทิศทางสวนทางกัน เราจะได้ว่าซิกมา F เท่ากับ ศูนย์ นะคะ โดยที่ซิกมา F เป็นผลเนื่องจากแรงลัพธ์ ที่เกิดจาก เอ็ม จี แล้วก็ คิว อี แรงสองแรงนี้มีทิศทางชี้สวนทางกัน แต่ว่ามันเคลื่อนที่ลง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอา เอ็ม จี ตั้ง ลบด้วย คิว อี นะคะ คิว อี นี่คือแรงเนื่องจากสนามไฟฟ้า เท่ากับ ศูนย์ ดังนั้น เอ็ม จี ก็จะเท่ากับ คิว อี นะคะ ย้ายข้างไป โจทย์ข้อนี้ถามหาประจุไฟฟ้าบนหยดน้ำมัน เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะได้ว่า เอ็ม จี ส่วน E เท่ากับ Q ใส่ข้อมูลลงไปนะคะ มวลของหยดน้ำมันคือ แปด คูณ สิบ กำลังลบ สิบสาม เพื่อให้ง่ายในการคำนวณครูให้ G เป็น สิบ ประมาณ สิบ นะคะ แล้วก็สนามไฟฟ้าคือ แปด คูณ สิบ กำลังหก อ่ะ สรุปแล้วว่า เราก็จะได้ค่า ประจุไฟฟ้านะคะ คือ เดี๋ยวก่อนนะคะ อันนี้ สิบ กำลังลบ สิบสาม คูณ สิบ กำลังหนึ่ง คูณด้วย สิบ กำลังลบหก เพราะฉะนั้น Q ก็จะได้เท่ากับ อันนี้ อันนี้กำลังหก ก็จะเป็นลบสิบ ลบสิบเก้า บวกหนึ่ง ก็เป็นลบสิบแปด คูลอมนะคะ โอเคค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ ตัวอย่างที่สอง ลูกพีชมวล หนึ่งพัน กรัม มีประจุลบสี่ไมโครคูลอมนะคะ อ่ะ ลูกพีชนะคะ มวล หนึ่งพัน กรัม มีประจุลบสี่ไมโครคูลอม ถูกวางในสนามไฟฟ้าสม่ำเสมอ ปรากฏว่าลูกพีชเคลื่อนที่ลงนะคะ ลูกพีชเคลื่อนที่ลง ด้วยความเร่ง ห้าสิบ ซีเอ็ม ต่อ S กำลังสอง ห้าสิบ ซีเอ็ม ต่อ F กำลังสอง นี้คือกี่เมตรต่อวินาทีกำลังสอง อ่ะ อันนี้ก็คือเป็น ห้าสิบ ส่วนร้อย หรือเท่ากับ ศูนย์จุดห้า เมตรต่อวินาทีกำลังสอง ซึ่งโดยปกติแล้ววัตถุถ้าตกลงมาด้วยความเร่งโน้มถ่วงโลกจะต้องตกลงมาด้วย ค่า G ซึ่งประมาณ สิบ เมตรต่อวินาทีกำลังสองนะคะ เพราะฉะนั้นลูกพีชตัวนี้เคลื่อนที่ลงมาด้วย ศูนย์จุดห้า ซึ่งเป็นค่าที่น้อยกว่าความเร่งโน้มถ่วงของโลก แสดงว่าแรงอีกแรงหนึ่งนั้นจะต้องสวนทางกันกับแรง เอ็ม จี นะคะ นั่นก็คือเป็นแรงเนื่องจากสนามไฟฟ้า อ่า ณ ตอนนี้เราได้ Free Body Diagram ของระบบแล้วนะคะ ได้ว่า เอ็ม จี ทิศชี้ลง แล้วก็ เอฟ อี มีทิศชี้ขึ้น ทีนี้โจทย์ถามเราว่า ทิศทางของสนามไฟฟ้านะคะ เป็นอย่างไร อ่า ทีนี้นะคะ เราจะต้องใส่ทิศของสนามไฟฟ้า โจทย์บอกว่าสนามไฟฟ้ามีทิศตามแนวดิ่ง มีทิศตามแนวดิ่ง แต่ไม่ได้บอกว่าทิศชี้ขึ้นตามแนวดิ่ง หรือว่าทิศชี้ลงตามแนวดิ่ง นักเรียนจะต้อง รู้ได้เอง โดยที่เราจะต้องมาดูที่ประจุไฟฟ้าของเรา ประจุไฟฟ้าที่อยู่บนลูกพีชนั้นเป็นประจุลบ ซึ่งโดยหลักการแล้ว สนามไฟฟ้าและก็ทิศของแรงสำหรับประจุลบนะคะ ทิศจะสวนทางกัน แต่ถ้าเป็นประจุบวก ที่สนามไฟฟ้าจะไปทางเดียวกันนะคะ คือ E กับ F จะไปด้วยกัน ทีนี้ในข้อนี้มันเป็นลบ ประจุลบ เพราะฉะนั้น ในเมื่อ F ชี้ขึ้น สนามไฟฟ้าก็ต้อง ชี้ลงนะคะ สนามไฟฟ้าก็ต้องชี้ลง อ่ะ ข้อนี้เราก็ตอบได้เลยว่า สนามไฟฟ้า ที่ชี้ลงนะคะ ชี้ลง สวนทาง กับ F นะคะ โอเคนะคะ ทีนี้ ข้อต่อไปค่ะ แล้วขนาดสนามไฟฟ้ามีค่าเท่าใดนะคะ ขนาดสนามไฟฟ้ามีค่าเท่าใด จากแผนภาพเมื่อกี้ที่เราวาดไปนะคะ อ่า อันนี้ เอ็ม จี แล้วก็ F โดยที่สนามไฟฟ้าเรามีทิศชี้ลงนะคะ อ่า ตอนนี้ เป็นการเคลื่อนที่ลงด้วยความเร่ง ไม่ใช่ว่าเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัวนะคะ เพราะฉะนั้น ซิกมา F จะต้องเท่ากับ เอ็ม เอ โดย ซิกมา F ของเราเกิดจาก เอ็ม จี ลบกับ คิว อี ซึ่งเป็นแรงเนื่องจากสนามไฟฟ้า อ่า ทีนี้โจทย์ข้อนี้อยากจะทราบขนาดสนามไฟฟ้านะคะ อยากทราบขนาดสนามไฟฟ้า เราก็ย้ายสมการเป็น เอ็ม จี ลบ เอ็ม เอ เท่ากับ คิว อี เราอยากได้ ตัวนี้นะคะ ขนาดสนามไฟฟ้า เพราะฉะนั้น M คูณ G ลบ A จะเท่ากับ E ซึ่งเราจะย้าย Q มาหารนะคะ มวลของลูกพีชเราคือ หนึ่งพัน กรัม หนึ่งพัน กรัมนั่นก็คือ หนึ่ง กิโลกรัมนั่นเองนะคะ มวลเราจะต้องใส่เป็นหน่วยกิโลกรัม หนึ่ง กิโลกรัมมีพันกรัม ค่า G เราให้ สิบ ความเร่งที่เราหามาได้เมื่อกี้คือ ศูนย์จุดห้า ส่วนด้วย Q Q ประจุไฟฟ้าจากโจทย์ก็คือลบสี่ไมโครคูลอม สี่คูณสิบกำลังลบหก จะเท่ากับ E นะคะ สี่คูณสิบกำลังลบหก จะเท่ากับ E ทีนี้ ก็จัดการในเรื่องของ operation ของการบวกลบคูณหารนะคะ ด้านบนจะเป็น เก้าจุดห้า ส่วนด้วย สี่ คูณสิบกำลังลบหก เท่ากับ E ซึ่งได้คำตอบเท่ากับ ยี่สิบสามจุดเจ็ด คูณสิบกำลังห้า นักเรียนไปลองทำมานะคะ หน่วยนิวตันต่อคูลอม ต้องขออภัยอีกนิดนึง ที่พื้นที่อาจจะไม่พอในการเขียน ข้อที่สี่นะคะ เป็นเรื่องของสนามไฟฟ้าเช่นกัน ตัวนำทรงกลม รัศมีผิวใน ตัวนำทรงกลมนะคะ ทรงกลมแล้วนะคะ รัศมีผิวใน เป็น สิบ เซน ขออนุญาตวาดรูปใหม่ ทรงกลม รัศมีข้างในนี่คือ สิบ เซน แล้วก็ด้านนอก รัศมี เป็น สิบสอง เซน ทีนี้โจทย์ถามว่า สนามไฟฟ้าที่ผิวภายในและภายนอกของทรงกลมมีขนาด กี่นิวตันต่อคูลอมนะคะ อ่า อันนี้คือทรงกลม ซึ่งเป็นทรงกลม มีตรงกลางที่กลวง แล้วก็ ค่อนข้างหนานิดนึงนะคะ สนามไฟฟ้า ภายใน ตัวนำทรงกลมนะคะ ภายในทรงกลม จะเท่ากับศูนย์เสมอ และ สนามไฟฟ้า ตัวนำทรงกลม จะมีค่ามากที่สุดที่ผิว ทรงกลม แล้วหลังจากนั้นก็จะลดลงไปตามระยะห่างจากตัวนำนะคะ โดยที่สนามไฟฟ้าในตัวนำทรงกลมนั้น จะเท่ากับ เค คิว ส่วนด้วย A บวก R ทั้งหมดยกกำลังสอง โดยที่ A คือ รัศมี ทรงกลม และ R คือ ระยะห่าง จากผิวทรงกลม โจทย์ข้อนี้ถามหาสนามไฟฟ้า ที่ผิวภายใน สนามไฟฟ้าภายในทรงกลมได้แล้วนะคะก็คือศูนย์ ส่วนสนามไฟฟ้าภายนอกที่ผิวนั้นมีค่าเท่าไหร่ เราก็หานะคะ E เท่ากับ เค คิว ส่วน A บวก R ทั้งหมดกำลังสอง ซึ่ง K ก็คือ เก้า คูณ สิบ กำลังเก้า Q ประจุไฟฟ้าที่ให้ก็คือ สอง คูณ สิบ กำลังลบ สิบ คูลอมนะคะ แล้วก็รัศมีของทรงกลมของเรานะคะ นักเรียนก็คิดจากจุดกึ่งกลางมาจนถึงขอบนะคะ จุดกึ่งกลางมาถึงขอบนี้เลย ก็คือ สิบสอง เซนติเมตร ซึ่งเราจะต้องใช้เป็นหน่วยเมตร นั่นคือ สิบสอง คูณ สิบ กำลังลบสอง และตอนนี้เป็นเซนนะคะ บวกด้วยระยะ R R ในที่นี้ก็คือระยะห่างจากผิวทรงกลม ในที่นี้ ตัว R นี้เป็นศูนย์นะคะ ทั้งหมดยกกำลังสอง ก็จัดการตัวเลขตามปกตินะคะ เราก็จะได้ สนามไฟฟ้ามีค่าเท่ากับ สิบห้า คูณ สิบ กำลังหก นิวตันต่อคูลอมนะคะ ให้นักเรียนไปลองทำมา โอ้ขอโทษทีนะคะ ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นิวตันต่อคูลอม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นิวตันต่อคูลอมนะคะ ค่ะ ตัวอย่างที่ ห้า นะคะ อ่ะ สนามไฟฟ้าสม่ำเสมอ สนามไฟฟ้าสม่ำเสมอนะคะ ซึ่งถ้าเลื่อนประจุไฟฟ้า สี่ ไมโครคูลอมจากอนันต์ มาที่ A และ B ต้องทำงาน หนึ่งร้อยยี่สิบ จูล และ หกสิบ จูลตามลำดับ ถ้าจุด A และ B ห่างกัน สี่ เมตร ขนาดศักย์ไฟฟ้า A ต่างจากศักย์ไฟฟ้า B กี่เมกะโวลต์ ในข้อที่ ห้า นี้นะคะ เป็นต้นไปจะเป็นเรื่องของศักย์ไฟฟ้านะคะ ศักย์ไฟฟ้า เรามีสมการเกี่ยวกับศักย์ไฟฟ้าก็คือ V เท่ากับพลังงานศักย์ส่วนประจุนะคะ แล้วก็ V เท่ากับ เค คิว ส่วน R และ V เท่ากับ E คูณ D อันนี้ก็คือ อ ระยะห่าง จาก ระยะห่างจากจุดที่เราสนใจนะคะ หรือว่าระยะห่างของ แผ่นตัวนำนะคะ หลักการที่เราจะใช้ก็คือ ต้องใส่ เครื่องหมายประจุไฟฟ้า เรามาเริ่มการคำนวณสำหรับข้อห้าเลยนะคะ ทีนี้ ศักย์ไฟฟ้าจากอนันต์มาที่จุด A นะคะ นั่นก็คืองาน จากจุดอนันต์มายังจุด A นี่คืองานในการย้ายประจุนะคะ จะเท่ากับ วี เอ ลบ V ที่อนันต์ สังเกตว่าจุดต้นคืออนันต์ จุดปลายคือ A พอเป็นศักย์ไฟฟ้าเราจะเริ่มต้นที่เป็น วี เอ ลบ V อนันต์ โดยที่ศักย์ไฟฟ้าที่จุดอนันต์นั้นนะคะ มีค่าเป็นศูนย์ ฉะนั้นศักย์ไฟฟ้าที่จุด A ก็จะเท่ากับงานจากอนันต์มายังที่จุด A นั่นเองนะคะ อ่ะ ทีนี้ จากโจทย์เราบอกว่า งานในการเลื่อนประจุ จากอนันต์มายัง A ซึ่งเราย้ายประจุ สี่ ไมโครคูลอมนะคะ ลบหก เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ จูลนะคะ อันนี้ตัวนี้เป็นตัว วี เอ เพราะฉะนั้น เราก็แทนตรงที่เป็นตำแหน่งงานนะคะ ตรงตำแหน่งงานเนี้ยเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เท่ากับ วี เอ ตัวนี้ก็คือ สี่คูณสิบกำลังลบหก นะคะ ต่อไป ตัว วี บี ก็จะเท่ากับ หกสิบ จูลส่วน สี่คูณสิบกำลังลบหก หาความต่างศักย์ระหว่างสองจุดนี้ เราก็เอาเป็นข้อถาม A กับ B เพราะฉะนั้นก็จะเป็น วี เอ ลบ วี บี เท่ากับ ครูจะแยกในส่วนที่เป็นตัวเหมือนกันออกมาข้างนอกนะคะ สี่คูณสิบกำลังลบหก ข้างในก็จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ลบหกสิบ นะคะ ถ้าเกิดว่า ผลลบ ที่ได้เป็นลบ อย่างเช่น หกสิบ ลบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้ติดลบ นักเรียนก็ต้องใส่เครื่องหมายลบเข้าไปนะคะ แต่ว่าการใส่ลบใส่บวกเนี่ยมันหมายความว่า ศักย์บริเวณนี้มากกว่าหรือน้อยกว่านะคะ โอเค สำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็พอเท่านี้ก่อน เดี๋ยวจะมาต่อกันในข้อที่ หก เจ็ด แล้วก็ แปด ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ